สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาขัดห้างนะครับท่านผู้ชม คืออยากจะขึ้นไปสำรวจห้างแห่งหนึ่งนะครับ วันนี้นะท่านผู้ชมอาจจะแปลกใจนะว่าทำไมผมถึงใส่ชุดแบบเหมือนทหารนะก็คือเมื่อ2-3วันที่แล้วผมเข้ามาในป่าใช่ไหมผมได้มาเจอกับกองทหารกองหนึ่งนะคือเขาเนี่ยอยู่มาจับผมแล้วก็ให้ผมเนี่ยฝึกนะแล้วผมไปฝึกประมาณ2-3วันเขาก็ให้เสื้อมานะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเราจะไปยังห้างกันนะครับไปเมื่อกี้เนี่ยครับตอนที่ผมเนี่ยกำลังเดินสำรวจทางนะได้ยินเสียงเหมือนกับตัวอะไรไม่รู้นะครับร้องดังมากๆเลยนะแบบเสียงมันเหมือนแบบกรีดร้องนะครับเราจะลองไปดูกันว่ามันคือเสียงอะไรแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมก็มาถึงยังห้างแล้วนะมาถึงเนี่ยก็ได้ยินเสียงอะไรร้องก็อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าผมจะรีบขึ้นไปในห้างก่อนดีกว่านะเพราะว่าเริ่มอันตรายละขึ้นไปห้างก่อนสักประมาณสักพักก็ค่อยเดินทางกลับดีกว่าแล้วก็คืนนี้ผมก็จะนอนยังห้างนี้เลยนะครับ
ดับเลยเป๊ะ
ตอนนี้ได้ขึ้นมายังห้างแล้วนะครับท่านผู้ชม คืออยากจะบอกว่าห้างเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่สมบูรณ์ แล้วก็เป็นห้างที่อันตราย และจะเป็นห้างที่ผมมาครั้งแรกและครั้งสุดท้ายแน่นอนครับ เพราะว่าห้างแห่งนี้เป็นห้างที่แห้งนะ คืออยากจะมาบูรณะมากเลยนะ หรือก็มาทำห้างมาต่อเติมให้มันดูดีขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมได้ดูบริเวณรอบๆของห้างนะครับ และที่ท่านผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่คือห้างที่ผมจะมาอาศัยพักชั่วคราวนะครับ คือผมเดินป่ามานานแล้วนะ ก็หลงทางนะง่ายๆแหละ คือผมยังหาทางกลับบ้านไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ก็คือคืนนี้นะคงต้องพักอยู่ณห้างแห่งนี้นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้กันด้วย เฮ้ย เสียงอะไร ผมว่าน่าจะไม่ใช่เสียงของธรรมชาตินะครับ ลองนั่งฟังกันดู นั่งดูกันต่อนะ เมื่อกี้เนี่ยได้ยินเต็มเลยนะ เสียงดังใครรู้นะ ไม่รู้ว่ามาทางไหนนะ แต่มาจากข้างล่างห้างนี่แหละไม่แน่ใจนะว่ามาจากทางไหนนะ นี่จะเป็นรองเท้าที่ผมถอดไว้นะข้างล่างนะ ไม่รู้ว่ากล้องจะเจอหรือเปล่า หรือว่าผมหูแว่วไปเองลองขึ้นไปที่ที่สูงกว่านี้ดูนะ เผื่ออาจจะเจออะไรนะเนี่ยจะได้ยินอีกแล้วจะเป็นเหมือนเสียงมันจะมาสองทางแล้วทางนู้นด้วยนะ เสียงมาสองทางนะ เสียงมาสองทางแล้วนะท่านผู้ชม ได้ยินเหมือนกันไหมครับ เฮ้ย ท่านผู้ชมผมเจอตัวมันแล้ว เดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมได้ดู เฮ้ย เห็นหรือเปล่าครับ เห็นไหมเห็นไหม มันจะมาทางไหนมันเจอผมหรือเปล่า เห็นไหม มันมองขึ้นมาทางผมด้วยนะ หรือว่ามันจะเจอหรือเปล่า เมื่อกี้มันกรีดร้องเสียงดังเฮ้ย
พี่
อะไรอะท่านผู้ชมที่มันถืออยู่
เอามาหนูหน่อย มีอะไรจะให้
มันถืออะไรอยู่ในมือก็ไม่รู้เนาะ
พี่ ลงมาหนูหน่อย
อะไรนะครับ
ลงมาหาหนูหน่อย
ไปหาเหรอ
หนูมีอะไรจะให้
มันคืออะไรอะ
ของพี่เอง
ขวานวิเศษ
ใช่
แล้วต้องการอะไรทำไมถึงจะเอามาให้ตัวข้า
หาในตำนาน
ขวานในตำนาน เหมือนเป็นพวกเถาวัลย์รูปทรงขวาน แล้วมันเอามาพันกับ
จะเอาไหม
เศษผ้าเหลืองของพระ เลยทำให้เกิดรูปทรงของขวาน
ฟันเดียวต้นไม้นี่ขาดเลยเนี่ย
อะไรนะ
ฟัน เดียวแขนไม้เนี่ยขาดเลย
จริงดิ
จริง ตกลงมาได้เลย ที่เอาไป
งั้นคุณเก็บไว้ใช้เถอะผมมีของดีอยู่แล้ว คุณเก็บไว้ใช้เถอะ
ไม่ ทำไม
คือผมเนี่ยหลงป่าไงผมก็เข้ามาอยู่ณป่าแห่งนี้น่ะ
อันนี้มันกันพวกผีปีศาจได้
กันพวกผีปีศาจได้
เออ
ทำไมถึงอยากจะให้ผมเหรอครับ
ในตำนาน ได้ ผมอยากจะให้อ่ะ
หนูอยากจะให้
ใช่
ทำไมถึงแทนตัวเองว่าหนู
เขาตัวเล็ก เพราะว่าจริงๆ เขาโดนคำสาป
อ๋อจริงๆนี่ อ๋อจริงๆนี่เองเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมแต่เองโดนคำสาปใช่ไหม
ใช่
ใครมันทำคำสาปใส่เอง
ไม่รู้
ข้าเองก็ไม่กล้าลงไปอ่ะข้ากลัวว่า เองจะไม่ใช่คนดีไงเรายังไม่สนิทกันเราก็ไม่รู้ใจกันไง อย่างที่โบราณเขาว่ากันอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนอ่ะ
มันจะแค่มาของพี่
พูดดังๆผมไม่ได้ยินครับ
พี่เอาขวานไหม
เอาขวานไหม
ใช่
ไม่เอาหรอกเองเก็บไว้เถอะเอาไว้ป้องกันตัวเอง ที่นี่มันมีอสูรนะเหรอเขาบอกกัน
นี่ มันชื่อว่า อาสูรชิบะเปย
อาสูรชีปะเปย
เออ รู้เคยไม่พี่เคยเห็นไหม
ไม่นะ ผมไม่เคยเห็นครับ
มันน่ากลัวนะมันกินเนื้อคน
กินเนื้อคนเหรอ อสูรหน้าตาเป็นยังไงนะ
หน้าตามัน อัปลักษณ์
อัปลักษณ์
เออ เขาเรียกว่าไอ้หัวโล้น หัวมันหลุด
น่ากลัวนะท่านผู้ชม
กลัวตกเหรอ
อะไรนะครับ
หนูไม่กลัวตกเหรอ
กลัวนะครับแต่ว่า มันจะมืดแล้วนะถ้า เราอยู่ข้างล่างเนี่ยมันอันตรายต่อ สิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นด้วยทั้งสองเลย
ไป
ฮะ ว่าแต่เมื่อกี้เสียงที่ได้ยินนี่ใช่เสียงของคุณหรือเปล่า
ใช่
ทำไมต้องร้องเสียงดังด้วย
ไม่ใช่
ฮะ
ใช่ ไป ไป
ไปไหน
จะพาออก
โอเคขอให้เดินทางปลอดภัยครับ เดี๋ยวผมขอนั่งพักตรงห้างก่อนนะครับ ท่านก็ไปดีมาดีนะครับโชคดีครับ
อันนี้คือห้างของหนู
อ๋อห้างของหนูเหรอ
หนูทำมานานแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
ห้างนี้ชื่อว่าห้างอะไร
ห้าง ห้างใจเกร
หนูเป็นคนพม่าเหรอ
ใช่
อ๋อแต่ตอนนี้หนูโดนคำสาปใช่ไหม
ใช่
เขาโดนสาปให้แกเป็นคนแก่นะท่านผู้ชม แรกเขาบอกเขาเป็นเด็กอยู่นะ ลองไปพูดคุยกับเขาดูคิดว่าเขาจะไม่ใช่คนแล้ว ไม่เอาดีกว่าผมจะไม่ไว้ใจคนละ ไว้ใจคนไปก็เท่านั้น เฮ้ย เป็นไรครับ เข้าไปแล้วท่านผู้ชม เดินทางปลอดภัยครับ เฮ้ย ท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้เนี่ยเจอเข้ากับอะไรก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่า คือคน หรือว่าอะไรกันแน่ แต่ว่า ไม่รู้ว่าที่เขามาหาผมเนี่ย หวังดีหรือหวังร้ายนะครับ แต่ อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าถ้าท่านผู้ชมมาป่าอย่างเงี้ย ต่อให้คนเนี่ยจะแสดงท่าทางดีหรือไม่ดีจะเป็นคนหรือเป็นผีหรือเป็นอะไรก็ตามเนี่ยอยากจะสอนทุกๆคนว่า อย่าไปไว้ใจ ถ้าเกิดขึ้นมาในห้างมีตัวอะไรมาหาเนี่ยห้ามลงไปเด็ดขาดไม่ว่าจะน้าเหมือนพ่อเหมือนแม่เหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนเพื่อนเราห้ามลงไปเด็ดขาดเลยนะ อยู่ในป่าไม่มีอะไรแน่นอน ก็ มีวิธีนะ คือ ต้องขึ้นมาห้างพร้อมกันก่อนแล้วก็ ใส่คนรับนะแบบถ้ากำลังจะขึ้นมาก็พูดคำที่ เพื่อนตัวเองอยากพูดอย่างนี้นะเช่น ผมจะยกตัวอย่างนะ ว่าแบบเป็นเราตัวจริงไหมนะ สมมติผมอยู่กับเพื่อนสองคนผมจะให้เพื่อนพูดคำว่า นะโมนะโมอย่างนี้นะถ้าเพื่อนขึ้นมาปุ๊บ ถ้าเพื่อนพูดคำว่านะโมนะโมโอเคแสดงว่านี่คือเพื่อนเราแต่ถ้าเพื่อนขึ้นมาปุ๊บเรียกชื่อเราไม่ใช่เพื่อนเรา หวังว่าท่านผู้ชมจะเข้าใจนะครับ แต่คิดว่าจากด้านล่างเนี่ยน่าจะลงไปละผมก็คงจะได้พักผ่อนอย่างสบายใจแล้วนะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้น่าได้ยินแล้ว เห็นมีเสียงใครอีกแล้วนั้น นะได้ยินแล้ว เสียงมันจะมาจากฝั่งนี้นะ นะ เสียงอะไรอ่ะ นี่นะผมอยู่บนห้างสูงนะท่านผู้ชมอยู่บนห้างนะ ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้นะ ตอนนี้ก็ช่วงตะวันตกฝนด้วย น้องคนนี้เนี่ย เป็นอะไร
นี่ เอาแทงขวานะไว้ จะเอาไหม
ไม่เอาหรอก
ผมทิ้งเอาไว้ให้ตรงนี้
ไม่เป็นไรเก็บไว้ป้องกันตัวเถอะ เองเก็บไว้ป้องกันตัวเลย
ผมมีวิชา
อะไรนะ
ผมมีวิชาแล้ว
อ๋อหนูมีวิชาแล้ว
ใช่
ไว้มีโอกาสเรามาเจอกันใหม่นะเดี๋ยว ใครมันทำร้ายเอง
ไม่รู้
ใครมันสาปให้เองเป็นอย่างเงี้ย
เป็น ใครไม่รู้มีชื่อ เป็นแม่มด
แม่มด
ใช่
เองโดนแม่มดสาป ให้เป็นคนแก่ โอ้ โอเค ไปดีมาดี ก่อนเขาจะมาเนี่ยเขาต้องกรีดร้องก่อนนะ ท่านผู้ชมไว้เจอกันวันใหม่ครับ สวัสดีครับ